สมัยที่ยังเป็นวัยรุ่นนะครับพลจะชอบไปร้าน Little Home และหนึ่งในเมนูโปรดที่พลจะต้องสั่งทุกครั้งนะครับก็คือแพนเค้กข้าวโพดก็เลยอยากจะลองทำและนำมาแบ่งปันกับเพื่อนๆครับเวลาที่ฝรั่งเขาทำแพนเค้กนะครับเขาจะใช้ส่วนประกอบตัวหนึ่งเรียกว่า buttermilk บ้านเราเนี่ยครับมีแต่หายากเราดัดแปลงง่ายๆครับโดยการใช้นมสดเนี่ยนะครับมาใส่ apple cider vinegar เล็กน้อยแล้วเราก็พักไว้นะครับ สองถึงห้า นาทีตอกไข่ใส่ชามใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับตีให้เข้ากันครับตามด้วยส่วนประกอบนมที่เราพักไว้ครับ ใส่เนยละลายและคนนะครับตามด้วยส่วนประกอบของข้าวโพดครับคนให้กระจายทั่วดีเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ประมาณสัก ห้าถึงสิบ นาทีในระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะมาทำ whipped butter เพื่อใช้รับประทานคู่กันนะครับ whipped butter ก็คือเนยที่เราตีให้ขึ้นฟูแล้วใส่วิปครีมลงไปผสมครับ ฉีกออกมานะครับเราก็จะเจอเนื้อข้าวโพดแทรกอยู่ในเนื้อแพนเค้กนะครับ หอมมากทีเดียวผมต้องบอกว่าเป็นรสชาติแห่งความคิดถึงที่ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับ
อืม